คุณครูสาวนะครับ โอกาสดีเพิ่งได้รับบรรจุเข้าเป็นข้าราชการ แต่คลำก้อนที่เต้านม แล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยมีความผิดปกติทั้งสองข้างเลย วันนี้เป็นยังไงมาเล่าให้ฟังกันครับ คุณครูท่านนี้เนี่ยหลังจากที่เข้ารับราชการไปไม่นานนะครับคลำเจอก้อนที่เต้านมทั้งสองข้างเลยจะเห็นได้เลยนะครับว่าฝั่งขวาเนี่ยก้อนที่เห็นเนี่ยเป็นวงกลมสวยงามเลยนะครับและขอบข้างล่างเนี่ยดำชัดเจนเลยนะครับหรือเหมือนกับลูกปิงปองฝั่งซ้ายนะมันลักษณะเหมือนกับหนามทุเรียน ในทางการแพทย์เราบอกเลยนะครับว่าฝั่งเนี่ยเป็น BI-RADS 3ซึ่งความเสี่ยงเนี่ยน้อยกว่า 2%ฝั่งเนี้ยคือ BI-RADS 5ความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งในอนาคตเนี่ย 95% ขึ้นไปแน่นอน เมื่อเราตรวจดูก็พบได้เลยนะครับว่าชิ้นเนื้อออกมาชัดเจนว่าฝั่งที่เป็นปกติก็คือปกติ ฝั่งที่ผิดปกตินะครับ ยืนยัน 100%ว่าเป็นมะเร็งเต้านม แต่คุณครูก็ไม่ท้อใจนะครับ รีบเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดแบบสงวนเต้านมนะครับ และก็รับการให้ยาเคมีและฉายแสงต่อ ปัจจุบันเนี่ยคุณครูก็ผ่านในเรื่องของการฉายแสงมาครบแล้วนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกต่อไปก็คือว่าขอให้มีกำลังใจในการทานยาฮอร์โมนต่อไป 5 ปี และเพื่อนๆที่ฟังอยู่ล่ะครับ บางครั้งเนี่ยโชคดีก็อาจจะมาพร้อมกับโชคร้าย แต่ไม่ได้แปลว่าการที่เราโชคร้าย และเราจะต้องยอมแพ้นะครับ อยากให้ดูคุณครูคนนี้เป็นตัวอย่าง และก็จะได้มีกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตครับ ขอบคุณครับ